Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีหวยฮานอยงวดประจำวันที่7พฤศจิกายนนะครับ564เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง เมื่อวานนี้นะครับวันที่6นะครับวันที่6นะครับ หวยเมื่อวานนี้นะครับ พิเศษเข้า07นะครับปกติเข้า21นะครับ กำลังมาอีกแล้วนะครับเริ่มสูตรเริ่มเดินอีกแล้วนะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนวันก่อนก็เข้านะครับวันนี้ วันที่6ก็เข้า มาดูวันที่7นะครับผม เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผมเพิ่งคำนวณเสร็จแล้วเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาแบบคลิปสั้นๆกระทัดรัดได้ใจความนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ จะมี 21 12 02 20ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งพิเศษนะครับเด่น2วิ่ง1นอยปกติ จะมี05 50 86 68ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับของปกติเด่น1วิ่ง8นอย VIP จะมี97 79 54 45ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น5วิ่ง9อย่าลืมนะครับที่ผมเน้นทุกคลิปเลยนะครับให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับออกสับกันไปสับกันมานะครับแต่ก็มีอยู่ในนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบตัวเลขอยู่ในตรงนี้นะครับให้มา มองดูเลขเด่นเลขวิ่งของแต่ละหน่อยนะครับ ถ้ามีตัวชอบอยู่หนึ่งตัวก็มาจับของผมใส่นะครับ สูตรกำลังเดินดีนะครับเมื่อวานเข้า2นอยนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ